นนกุลชานนท์เจอคอมเมนต์ดราม่าหลังโพสต์ภาพคู่แอฟทักษอรก่อนซีรีส์ on air ทำเอาแฟนคลับงงกันทั้งไทม์ไลน์คืนที่ผ่านมาวันที่ 18 ธันวาคมเป็นวันที่แฟนๆต่างเฝ้ารอหน้าจอกันอย่างใจจดใจจ่อเนื่องจากซีรีส์ หารักด้วยใจเธอ Find Yourself on air เป็นวันแรกสำหรับคู่จิ้นที่เลื่อนสถานะเป็นคู่จริงอย่าง แอฟทักษอรและนักแสดงหนุ่มหล่อนนกุลชานนท์บอกเลยว่า on air ไปแค่ตอนเดียว ก็เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆกันอย่างมากมายอีกทั้งยังได้รับคำชมอย่างล้นหลามอีกด้วยนนกุลจอดรามาหลังโพสต์ภาพคู่แอฟซึ่งด้านนนกุลก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่สุดหวานกับแอฟพร้อมระบุแคปชั่นโปรโมทซีรีส์ พร้อมเชิญชวนให้แฟนๆรับชมกันในคืนที่ผ่านมาแต่งานนี้มีชาวเน็ตคนหนึ่ง ได้โผล่คอมเมนต์ทำเอาถึงกับงงทั้งไทม์ไลน์เอาไว้ว่าแม่แอฟโปรโมทคนเดียวมาตลอดทั้งเดือนสงสารแม่แอฟ ซึ่งด้านแฟนๆแห่คอมเมนต์ตอบกลัวรัวๆอาทินนกุลเขาแบบนี้อยู่แล้วค่ะ เรื่องอื่นก็แบบนี้ส่วนแอปเรื่องอื่นก็แบบนี้โปรโมทหนักทุกเรื่องอย่ามาดึงดราม่า จริงอะไรก็ไม่รู้เพิ่งได้วัน on เองมาโปรโมทอะไรเป็นเดือนดราม่าอะไรก่อนค่าเขาก็โปรโมทอยู่จ้ามันเป็นสไตล์ของแต่ละคนอยู่แล้วนนกุลเล่นเรื่องไหนก็ไม่ค่อยโปรโมท ที่แอปเล่นเรื่องไหนเขาก็ลงรูปบ่อยอยู่แล้วจะมาสร้างดราม่าหรอแนะนำให้กรีดออกมาค่ะ อย่าหาเรื่องคิดเล็กคิดน้อยมาดราม่าให้เสียบรรยากาศเลยนะคะ คือตั้งไอจีมาป่วนโดยตรงใช่ไหมดูไม่มีรูปไม่มีคนตามเลยนี่ขยะสังคมเป็นต้น